ง่ายสะดวกสบายครับวันนี้ น้ำพริกเจียวไข่ผัดผักครับ วันนี้กินอาหารพื้นๆอาหารแบบบ้านๆพื้นๆสไตล์บ้านๆไม่ต้องรูปหรูขอให้กินอร่อยพอ อาหารพื้นๆครับ อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นๆกินหากินง่ายทำกินเองสะดวกสบาย มีน้ำพริกกินอะไรก็อร่อยครับ อาหารไทยจะขาด อาหารไทยนี่ถ้าขาดน้ำพริกจะถือว่าก่อยเลยปาก คนไทยต้องกินน้ำพริกไม่ใช่ฝรั่ง ฝรั่งก็ทำได้แต่ว่าเรา ไม่ค่อยชอบนะชอบแบบอาหารไทยๆไงอาหารแบบ บ้านเราไงสบายสบาย เนี่ยดูดิ เนี่ย เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ไม่ต้องไป พิธีรีตองอะไรมากครับไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก กินอยู่บ้านตัวเองครับ ง่ายๆต้องรีบ เนี่ยครับเนี่ยอาหารง่ายๆครับ เนี่ย อาหารตลาดนะครับเนี่ย ไทยฟู้ด อาหารเมนูตลาดก็ไข่เจียวครับข้าวไข่เจียว อาหารเมนูตลาด เห็นไหม ง่ายๆไม่ต้องไป เลิศหรูไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ เนี่ยไม่ต้องเลิศหรูอะไรมากชัวร์ๆนะครับอาหารบ้านๆกินกันทั่วไปครับอร่อยดีด้วย ไม่ต้อง ไปกินอาหารเนี่ยกินนี่อาหารนี่ก็หรูแล้วกินไข่ ไข่นี่บำรุงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ถ้าเป็นโรคจะมาใครบอกว่ากินไข่แล้วเป็นอะไรโรคไม่เชื่อไม่เคยเชื่อเลย ผมไม่เคยเชื่อเป็นอะไรแล้วเนี่ยนะนี่มันขับเท้าเลือดเท้าอะไรได้ไข่เนี่ย อาหารสุดยอด เนี่ย อาหารตลาด เอาเที่ยวไข่ไปกินข้าวกัน ได้เวลากินข้าวกันแล้ว เที่ยงแล้วนี่กินข้าวเช้าเนี่ย ได้เวลากินข้าวเช้าแล้วเที่ยงแล้วนี่ น้ำพริกกันน้ำพริกออกมาดูดิน้ำพริกมันเป็นไง น้ำพริกที่เราซื้อมามันเป็นอะไรมันแห้งอะไรมาใส่กับไอ้
มันไม่เป็นไร
แห้งเลย
พ่อทำไอ้นี่ให้หน่อยดิพ่อจับมันอะ
อะ
จับมันอะ
สับอะไร
น้ำพริกอะเปล่า
นี่ครับเนี่ยเจียวกระเทียมไม่หอมนะครับอันนี้ ผัดกะหล่ำปี ที่กะหล่ำปัดสุกมารีลอย นะครับ ใส่หมูนะครับ ผัดกะหล่ำปีใส่หมู หมูนี่ผมหมักไว้แล้วครับ หมัก ให้นุ่มครับ ผัดหมูสุกแล้วครับ ผัดหมูสุกแล้วครับ ใส่กะหล่ำปีลงไปครับ อาหารง่ายๆครับ หากินยาก ครับ นี่กระทะมาตรฐาน ครับ มาตรฐานให้ได้มาตรฐานเนี่ย ครับความอร่อยอยู่ที่นี่ครับ นะครับ ความอร่อยอยู่ที่นี่ครับ นี่เราใส่รสชาติปรุงรสนะเหมือนกับไอ้ทำเหมือนกับโรงแรมภัตตาคารนะครับไม่ต้องไอ้ เสียเวลาปรุงทีละจานทีละจานครับนี่ครับรสชาติอยู่ที่นี่ครับ ครับเนี่ยเสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้วครับ ครับเสร็จแล้วครับ นี่อาหารง่ายๆครับผัดกะหล่ำปีไข่เจียวน้ำพริกครับ สามอย่างสุดหรูเลย อาหารง่ายๆทำง่ายๆกินง่ายๆกินแบบง่ายๆครับไม่ต้องพิถีพิถัน ดีตองอะไรมากกินแบบ กินเพื่อสุขภาพ อยู่แบบกินเพื่อสุขภาพสวยหรู